เน นอน ปันตาจะน สาวสีซอย คอย สามี บ่เห็นไง โอ้ยจักว่าไปทางใด ฝนกะตกบ่เอื่อนดงไม้กะมืดมัว ผัว ของนางโนบ่คุ้งน่ะไว้ขึ้นมาหานางปตาทนทุกข์บาดคำเลี้ยงนลง คอยเนื้อนะ อ่านมาบทตาหน่อยในขั้นเลยปันโสดเป็นผู้ใจด้วยเสียงให้สนั่น ยาม ทางลูกน้อยกะบ้องให้นะ พ้องยานหมูเสือสิงมันได้ยินเสียงคนสิเล่นมากินใส่ สองกุมารกัน จากเศษทอมน้อยฉันได้ ไม่น้อยได้กะมองอยู่โอ้ยนางจึงโอบกดขี้กูเอาลูกไปใต้ท้องสามพังเก่งสว่างแสง นะฮะ สัวว่ามัน สิหงแกง โอ้ยพ่อปันมาโนสเดือน นางกะอดทนเพียรคอยระวังเอาไว้ อารุณใสแสงจันทร์ปัตตานางปาน พาหุมเอามาคุ้มลูกน้อยและจมอุ้มขึ้นใส่เท้า งโอ้ยลูกผู้ใหญ่กับปากเว้าตามหางพ่อบิดาจากว่าเราไปใส่รถปล่อยเฮาโสพิมพ์เนื้อ มองดูเรื่องนัวสองทาง เลี้ยวหาทาง บอนหัวยาง เอ้ยนางจึงบอกลูกผู้ตนคนที่ดอกเมียไว้ ยำเอาพ่อเจ้าไปทางนี้มือขวาองค์คนไป มือซ้ายจุงคุณพี่ ก็ตามหาสามีผู้ไปหาโคตรไม่จากเน่าคางอยู่วังใส ทางลูกน้อยกับของไห้ ให้สิ่งซอย บ่มีเลยอรุณเมยไก่แสงแก่มาใส่เขิน ไปเยินโง่จอง มองหาผู้ จนรอบทวง เห็นแต่ห้อยพวกขัวโคตรไม่เอาไว้นั่นเฮ็ดกอง ตา นางมองไปกำจอมพวกปูนดินเกือบนั่งวินสบายตาย เมื่อโลกหายโน จะ เบา นั่นเดพร นั่นเดพร ของเฮา โอ้ยแล้วสั่งมานอนเลีย นี่เอามา บ่เอิ้น สั่งจากแล้วเกียรติยัง จากแล้วสั่งเอียงนอนบ่ติงบ่เด่นตะเวนเกินบ่ตื่ นมา ป่าตามน้องน้องเบิ่งหน้าบ่เห็นพี่นั้นนอนหลับแต่ที่จริงแม่นผัวตายแต่โลกไทยบ่จากกู เป็นน้ำกูเป็นบ้านลางนี่ไม้ผัวยางที่จึงจากโลกนี้ ไปจอย แม่นบางคืน นาน ว่าง น้อง อยู่ โอ้ โอ้ย นอน โอ้ยเบิ่งกายาขันนังเนื้อกะดังน้ำฝนเขียวเป็นบ่จันคนเดียวบ่าวพี่ชายจึงตายย้อน สะอ่อนเด้ สอนให้ สำลอผัวมาตาย โอ้ กูนี่สาธุ โอ้พี่ทุนหัว ที่ถึงตายจากอีน้องผู้คองป่าพึ่งพา โนพี่น้อง โอ้ยลูกสองคนก็สิเป็นกำพร้าเนอ ให้สิลำขันน้ำทันเนิน ตายกันตายอยู่ไพวันป่าป่าน้อมขันดงอ้อมเนิน ตายบ่พร้อมตายบ่เพิ่ม บ่เป็นวัดเป็นหา เมียบ่ได้ดอกโบ เป็นโอ้ยตายก็ตายแก่ขี้เด่นนะบางสกุลบ่ได้ให้มวลหมู่ญาติพี่น้องบ่มีได้สงสการเนอ บนสินทานบ่ได้ให้ ก เงินสั้น เออ โอ้ยบ้านอีเมีย เอากระดันเปเป็นเป็นบ่มีได้เหตุการณ์ลงตายอยู่ในกังดอง ไผที่คุณลเมียนั้นเดินดมกันกาย เพีย เสียมสีก้นกำบ่มี มีแต่มากวดแย่ดมมูแต่กินไอ ที่เอาไฟนอกเอาอายก็จนใจให้เอานี้ ที่หาไฟใส่มีเม็นมีไฟกะบ่ให้พอฟื้นแห่งนั้นเปียกฝนเนอ โลกสองคนน้อม บัดอุ้มความฟังน้ำ เพื่อสิซอยอีนางจับจังเม่นขันจังเม่นขับสำยกหินนั่นเต็งซ้ำเนื้อ ให้พี่น้องนอนข้าง กลางให้ เออ โอ้ยใบไม้ สอง เปียนางเอ้ยมัดนางคืนมือบ้านพองมัดนางคืนมือบ้านแม่จังสิเตือนพวกพี่น้องมาฟังเมียนั้นสักกาย นางขอว่า ครั้งสุดท้ายอาภัยทูตบัดเกินผัวยอขอบตัวของนางเพียงพี่จึงตายอาภัยวางเนื้อ ลามก่อนเดือ โอ้ยเจ้าผู้มีโนเตรังเน ลาตสามอายยังห่วง โอ้ยสุดหัวใจจมดวงนั่นได้แก่น้อลูกหน่อยทั้งสิเลี้ยงเพื่อพี่ชาย ยัง โอ้ยกันอายห่วงกันน้องหลาย ให้อายไปนั่นคอยทาง สาลาแดง มองแยกเบิ่ง เด้อพี่เด้อจังเงียงโนสู่ฟ้ากันรถผาอุ่นปะตานเนอ นางจึงบอกโลกลาม ว่ากับพร้อมสะดุน ทำ โอ้ยโอ้ยเจ้าเมื่อเรานอนหลับ จังเห็นขันจังเห็นขับสามยกขีนมาเต็งสามเนื้อ โอ้ยพองเจ้าเมื่อยแล้วนอนหลับไปบ่มีวันกาม นอนบ่มีวันลุกนอนตื่นขึ้นดอกงูฝุ่นเนื้อ ทางสิคืนบ่มีแล้ว แนวคนเศร้านอนใจ แม่นเอิ้นได้กะเอิ้นอยู่ โอ้ยบ่มีความสิปากเว้า หลับมองเศร้า อาง มันโอ ดอกเดือม ทาน อามเนียนเอ หลังจากนั้นนางปัฏตาจารา ก็เลยหาเอาฟดไม้มาปกร่างกายของสามี แล้วก็พาลูกสองคนเดินนาสู่แม่น้ำอจิรวดี ก็มีในกาลครั้งนั้น